สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิดลุ้นการ์ดชินจังนะครับ เป็นการ์ดพลังชินจังเนาะที่แถมมากับขนมเครยอนชินจังนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้เป็นห่อสีเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นรสซุปข้าวโพดนะครับ ก็สำหรับล๊อตผลิตนะครับ ก็เป็นล็อตของวันที่ 2 เดือน 10 2024 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้การ์ด 5 ดาวกี่ใบนะครับ ก็เปิดกันเลยนะครับ ใบแรกได้เป็น 2 ดาวนะครับ เบอร์ 820 เป็นโบจัง ต่อมาซองที่ 2 นะครับ ได้ 3 ดาว ได้เบอร์ 793 นะครับ เป็นชิโนสุเกะ อยากได้พวกประมาณ 600 500 600 นะครับ ผมยังไม่มีเลยเนาะ การ์ดช่วง 500 600 นะครับ เป็นช่วงที่ผมไม่ได้ตามนะ ต่อมานะครับ เป็น 3 ดาวนะ เป็นโบจังนะครับ เบอร์ 794 ต่อกันเลยนะครับ นี่เป็นเซตต่อนะ น่าจะเป็นตอนที่กำลังจะไปโรงเรียนนะ ประมาณนั้นนะครับ ซองต่อมา ได้เป็นเบอร์ 829 นะครับ คาซามาคุง ต่อมาได้เป็นดาวเดียวนะครับ เบอร์ 823 เนเน่จัง ซองต่อมา ได้ซ้ำนะครับ เป็นคาซามาคุง เบอร์ 793 เนาะ แล้วก็ได้ดาวเดียวนะครับ เบอร์ 826 ชินโนสุเกะ ต่อมา ได้เป็นเบอร์ 780 นะครับ คาสมาคุง แล้วก็ได้เป็นเนเน่จังนะครับ เบอร์ 776 แล้วก็ได้เป็นมาสโอะนะครับ เบอร์ 827 เหลือ2ซองสุดท้ายนะครับ ซองที่ 11 ใบ 5 ดาวนะครับ เบอร์ 536 ชินโนสุเกะ นี่ใบช่วง 500 นะครับ ผมยังไม่ค่อยมีนะ มันน่าจะเป็นช่วง 5 ดาวนะครับ นะ ได้เป็นใบ 5 ดาวนะครับ แล้วก็ ซองสุดท้าย เป็นการ์ดธรรมดานะครับ 5 ดาวน่าจะมีแค่แพ็คละ 1 ใบ แค่นั้นจริงๆนะครับเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นใบธรรมดานะครับ นี่เบอร์ 829 นะครับ เป็นคาสมาคุง น่าจะเป็นช่วงนอนกลางวันเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูการ์ดกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ใบแรก 536 นะครับ ใบ 5 ดาวเนาะ แล้วก็ 829 827 776 780 806 793 823 829 794 793 แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ เบอร์ 820 นะครับ นะ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คนี้เนาะ